សូមអញ្ជើញប្រិយមិត្ត ទស្សនិកជន តាមដានទស្សនា ដោយ មេត្រី។
ครับก็ เสร็จสิ้นพิธีการนะครับเกมรอบรองชนะเลิศดูเดือดล่มลมตกนะวันนี้คุณกฤษณะแล้วก็ หนาตาในเรื่องของแฟนบอลแน่นอนแล้วเพราะ
ก็มีกรพัฒน์นารีจันทร์นะครับกฤษดานนทรัตน์ชาติชายแสงดาวครับเจษฎากรขาวงามกิติพงษ์แสนสนิทนะครับสลิงคารพรหมสุภะนะครับ ที่อยู่ร่วมด้วยในยากมากๆนะครับแต่พวกเขาเป็นเจ้าภาพอาจจะมีทีเด็ดก็ได้
ใช่
แล้วนี่ติดมา4 คน
วันนี้มาชุดขาวล้วนนะครับส่วนกัมพูชาครับ ชุดสีแล้วทะลุช่องขึ้นมาเป็นทางเลอสิบครับที่ เข้ามาในกรอบเขตโทษเจอกับบารินี่ใหญ่กว่าเยอะโอ้โหแล้วหลุดนะอ้าวมาดูตรงนี้ก่อนโอ้โหเกือบจะหลุดเหมือนกันครับแต่ว่าไม่เล่นครับสุดท้ายเราตัดได้ เจษฎากรอีกที เปิดตัดเข้าไปตรงกลาง คนเดียวก็จริงแต่เกือบถึงเหมือนกันเลยได้เปรียบครับ ซ้ายของเจษฎากรหยอดเข้ากรอบเขตโทษเลยบารินี่ไปหน่อยแต่ว่า โดนพักหนึ่งนะครับกฤษดาให้มาทันพิสิทธิ์วนกลับมาที่กฤษดาอีกทีแล้วตวัดเข้าไปตรงกลางยังโดนเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนได้อีกทีแต่ลอดขาไปได้สวยด้วยครับแต่ว่าเจ็ดครับช่วงเดือนมีนาคมครับมาดูตรงนี้ลองยิงไกลก่อนครับโอ้โหบอลเกือบจะตกพื้นก่อนครับ
ตานี่ประตูของสกุลชัยจะสำคัญมาก
ใช่ครับอยู่19ชุดล่าสุดนะครับ
ๆใช่ครับ
เราทำได้ดีนะครับตรงนี้เจษฎากรอีกที เจษฎากรเลือกข้างในถึงก่อนไหมมงตั้งไปทีโอ้จะให้เจริญศักดิ์ไม่ดีเท่าไหร่ครับเจษฎากร สายของหาประตูหยอดเข้ามาโอ้โหแล้วใหญ่ได้มงโอ้โหโดนมงเที่ยวมาแถวสองผ่านพิสิทธิ์ยิงอารันวาไหลมาแล้วได้ยิงโอ้โห ยิงเบาไปครับณรงค์คาคดา
จังหวะที่2ของนารุจังหวะโต้กลับเนี่ยกระชากมาแล้วนะครับแล้วก็เห็นเพื่อนเติมขึ้นมาจ่ายทะลุมาครับ
โอ้จริงๆถูกหมดแล้วครับ
ใช่ครับมีกิติพงษ์แสนสนิท
ณรงค์ ได้ไหลยิงไกลซะเลยครับ
โอ้
สิทธิ์เสียบอล 2-3 ครั้งติดเลยนะครับ
ครับ ดูจังหวะนี้ครับกดด้วยขวาข้ามคานไปเยอะครับ
คือไม่ดีครับมาถึงเมงฮอตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าโอ้โห แหวกผ่านมา ที่ว่า อัดกับทางทันพิสิทธิ์อยู่ครับที่ว่าวนหนี งัดเข้ามาอีกทีเมงให้มาแล้วมาที่แบ็กซ้ายครับเชงเมงออกไปขวาสุดได้ ตั้งป้อมล็อกเข้ามาในกรอบเขตโทษกล้าหลอกเลยนะครับ จันโสเพกแล้วยิงยัดครับโอ้โหก็ต้องปัดให้เข้ามาก่อนกระโดดตีลังกาไม่ดีครับเอามันไปด้วยครับกัมพูชาจังหวะนี้มาอีกครั้งหนึ่งที่ว่า โอ้โหไทยยังแย่งไม่ได้เลยนะครับคลองบอลเหนียวเลย จันโพลิน กลางของเขา ก็ ผิดพลาดครับโดนเราสวนบ้างเจษฎากรโดนชนผู้สินเป่าฟาวครับ ดับที่ว่า ดึงกลับ ดูครับคล่องเลยทีเดียว โดนให้มาข้างใน เมงฮอล อ้าวโดนตัดไปได้ไม่ฟาวครับโอ้สามคนพร้อมกันนะครับใช่ครับเกมแรกเลยอ้าวเจริญศักดิ์พลิกหนีมาได้ครับ
ใช่ครับ
ริมเส้นด้านซ้ายหยอดเข้ามาตัวไกลโอ้โห มาไม่ทันแต่ว่ากฤษดายังได้อยู่กฤษดาถึงเส้นหลังใกล้แล้วครับยัดเข้ามาโอ้โหคัตแบ็กแต่ว่า ไม่ถึงทันพิสิทธิ์ถึง มัสซิม
คลอสเข้าไปในเขตโทษครับลึกไปที่เสาสองแล้วได้ยิงสวนมาทีนึงครับ
เอ้า
เตะกันไม่ดีครับจังหวะนี้
ได้ดีนะครับเอ้าแล้วได้ไหมตรงนี้ทันพิสิทธิ์หรือเปล่าครับเป็นเจริญศักดิ์ครับเจริญศักดิ์ยิงยัดติดเซฟแถว2ทันพิสิทธิ์เก็บได้ขอซ้ายอีกทีเบาไปครับ คือช่วงแรกเราตกว่าครับมาถึงตรงนี้นรงค์ ไหลมาตัวซ้าย เมงฮอล เจอบราวดีนี่ครับใหญ่ ผู้เสาประตูนะครับกรพัฒน์เล่นสั้น แล้วหยอดเข้าไปอีกทียังติดอยู่ครับถอยลงมาช่วยนะครับ เปิดไปบาวดีนี่ตัวใหญ่ครับมงทิ้งออกมาก่อน แถว2ตกเป็นของ กัมพูชาเก็บยาวครับกฤษดานี่เติมสุดๆกันบอลมาที่เจษฎากรแต่เขาเจ็บลงไปแล้วนะครับ แล้วลั่นไปสกุลชัยแหวกมาอ้าวยังไม่ลุกนะครับสกุลชัยก็ไม่ได้เตะออกให้เพื่อนด้วยครับ แล้วโอ้ช็อตนี้เขาทำได้ดีครับ
มาทางซ้ายครับเปิดโค้งเข้ามาครับจังหวะนี้โอ้โหทันพิสิทธิ์ครับหม่งไม่โดน
ยกไปครับไม่ผ่าน แต่ข้างหลังเขาก็ดูชงช่างกันนะครับเวลาเคลียร์บอลอ้าวเตะอัดมาอีกทีครับ คือมาถึงเจษฎากรลุยถึงเส้นหลังเจษฎากรดูคลึงฮะ แล้ว เมงฮอลทีมทะลุช่องมาแต่ว่าสิงห์คันยังบังไว้ได้ครับกลับมาที่ ว่า ง้างแล้วขอยิงอีกทีโอ้โห ไม่เข้าครับโอ้โหบอลหลุดกรอบออกไปแล้วมันกระเด้ง
นะครับดูครับจังหวะที่ทำเกมรุกชุดนี้ครับณรงค์เนี่ยไหลมาให้ทิวาแตะก่อนครับแล้วไม่มีตัวเข้าเลี้ยงจี้เข้ามานิดนึงก่อนจะซัดนะครับประมาณ25หลาครับบอลเฉี่ยวเสาออกไปครับ
ไทย ขึ้นมาบ้างครับกฤษดา เจษฎากรขยับให้ เปิดใหญ่ของมาลดินี่จะมีประโยชน์ไหมแล้วเป็นมาลดินี่ได้ไหมโอ้โหบอลเฉียวเสาออกไปครับ
ดูครับเปิดโค้งเข้ามาโดนดึงอยู่ครับแล้วก็เนี่ยครับโดนผู้เล่นของกัมพูชาออกจริงๆครับ
หยอดเข้ามา ตัวไกลครับเปิดตะวันเข้าไปไม่เจอใครครับข้างในเราคือเจริญศักดิ์ทางฐานพิสิทธิ์ขอยิงหลุดกรอบออกไปครับฐานพิสิทธิ์ผู้ขาละโม
โอ้ทันพิสิทธิ์ครับจังหวะลูกบูนะครับแย่งมาได้ดูครับกดด้วยขวาจังหวะนี้บอลเนี่ยเกือบเสียใต้คานเหมือนกันชนคานบนครับ
พิสิทธิ์ครับแล้วจิ้มไม่ผ่านพาขึ้นมา เล่น จับเสไปอีกทีครับแล้วล็อกเปิดตัดเข้ามาอ้าวบาดินี่ไปปล่อยแล้วได้งหังยิงโอ้โหหลุดกรอบไปอีกทีนึงครับโอกาสยิงของนรง
ดูครับจังหวะยิงจังหวะนี้ฮาล์ฟวอลเล่ครับโอ้โห
เปิดมาอ้าว พาขึ้นมาครับเคมิงฮอลเมงฮอลคล่องมากๆครับโอ้แต่เยอะไปนิดเอ้าไปเตะอัดขาเขาอีกทีครับแต่บอลทะลักหนีเข้ามาโอ้โหเปิดลึกเข้ามาแล้วได้โอกาสด้วยครับยิงแต่ว่ามันปากไปครับโอกาสอีกครั้งของณรงค์คาคดา
ยาวมาเนี่ยตัวรับก็หลงนะครับตัวผู้รักษาประตูเองก็ไม่ออกมาครับ
เอสดากรให้มาที่เจริญศักดิ์ยิงก็หลุดกรอบออกไปครับเจริญศักดิ์วงศกร
ไม่มีส่วนร่วมกับเกมสักเท่าไหร่ครับดูครับเจษฎากรนี่ไหลมาให้ เจริญศักดิ์ไม่จับเลยครับรอจังหวะแล้วกดด้วยขวาบอลข้ามคานออกไปครับส่องมาหลายทีแล้วดูครับบอลนำเรียงขึ้นมาเนี่ยมัสลิมลากเข้ามาเองครับแล้วหาระยะยิงครับยิงดีนะครับน้ำหนักนี่ใช้ได้แต่ว่าแฟนบอลครับเต็มสนามแล้วครับตอนนี้ ฝั่งไม่มีหลังคา
เปิดมากรพัฒน์ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกก่อนครับโอ้เป็น45 นาทีแรกที่ ครับอ้าวแต่ว่าพลิกไป อ้าวเขาเคลียร์โอ้โหเกือบไม่ดีแล้วก็ไม่ดีด้วยครับผู้รักษาประตูโอ้โหดูนะครับนี่คือสิ่งที่โค้ชจุนมองแล้วก่อนขาวงาม เปิดมาได้มงเสาแรก หลุดมาถึงทันพิสิทธิ์กลับไปที่เจษฎากรแตะทีหนึ่งแตะทีหนึ่งแล้วเลือกจะลากหนีนะครับ หลุดไม้ได้เป็นเตะมุมอีกครั้งครับเจษฎาอยู่ 2-3 คน ฐานพิสิทธิ์แตะมากฤษดาตั้งป้อมแล้วเลยกรวิทยาสาไปครับ โอ้โหบาลดินี่ไปอยู่ตัวไกลเลยนะครับแล้วก็เลือกที่บาลดินี่นั่นแหละครับแต่ไปไม่ถึงครับโอ้โหเขาออกมาลอยตัวปัดได้ดีครับคิมุย ย้อนกลับหลังมาอีกทีหนึ่งเราจะได้ตั้งป้อมเปิดโดยทันพิสิทธิ์คุกขาละโม ยอดเข้ามาอีกทีลึกมาถึงคุณคิมฮุยครับจีเข้ามาตรงกลางโอ้โหตัวสุดท้ายข้างหลังมี2คนนะครับ ลึกไปก็เอาเขาไม่รับครับดันชกทิ้ง แล้วปล่อยออกหลังไปครับได้ลุ้นอีกทีหนึ่ง กำลังจะ10 นาทีสุดท้ายนะครับกรวิทย์มา กรวิทย์ เปิดมาเมาดีๆได้มงครับบาดินี่แต่ว่า
มงโอ้โหเนี่ยครับไปชนลอยตัวชนกับผู้เล่นของ ทองที่ไทยเนี่ยเกือบจะได้ครับ กรวิทย์สานะครับ เจษฎากรนี่ไหลมาดีนะครับยิงมันไม่โค้งครับนิดเดียวครับ
ทิวา ครึ่งแรกเด่นจริงๆทิวาโอ้โห
พยายามฟ้องอยู่ไม่ให้เล่นไม่ให้ลง
เปิดมาแล้วกรพัฒน์ครับ ก็ยังดีที่ 36.com แล้วก็แอปพลิเคชัน PPTV HD 36 นะครับ
ต้องหลีกทางให้กับแดงเดือดนะครับวันนี้
เอ้าโอ้โหแต่บาดินี่โอ้โหหลุดไปเตชินสุดท้าย เตะทิ้งออกมาก่อนครับจ่ายตัดมาตรงกลางเอ้าเราตัดได้ กิติพงศ์โอ้โหมันไกลตัวไปนิดนึง โอ้โหเลยเตะออกข้างเอาแตะได้สวยครับที่ว่าเข้ากับเขตโทษแล้วดีดข้ามคานครับโอ้โห
มีชาติชายเข้ามา บังอยู่นะครับเตชินก็ตามมาข้างหลังครับที่ว่า
ทางพิสิทธิ์คุกขาละโมไม่ได้อะไรครับเหลือประมาณ10วินาที ต้อง และ
เป่าเลยครับ
เป่าเลยครับจบ90นาทีนะครับ
Iaitu Techin tadi. Satu cross yang menarik. Tetap kawal ketika ini oleh Yu Muslim. Tanduk keluar ke belakang. Menarik perhatian pengadil. Tampanan kemas. Kakada mencari ruang, melepaskan rembatan. Serong di sebelah kanan. Lepas di situ Sin Kakada. Di belakangnya Tit Kimeng. Bola yang baik. Masih lagi dapat mengawal hantaran pendek ke bahagian tengah. Tetapi hadangan yang kemas dapat dilakukan sebentar tadi. Menerusi Anon sebentar tadi yang membuat. Okey, ini cross yang dilakukan dalam kawasan penalti. Di sayap kembali sebentar Tarawich. Peluang yang kedua terkena palang. Rembatan yang dilakukan.
Banyak-banyak memberi tekanan dan di sinilah sentuhan pertama yang kemas daripada Karawic yang dapat melepaskan rembatan agak
Oh, bahaya sekali lagi. Tapi tackle yang kemas. Namun begitu final. Dan sekarang ini untuk melihat Korawich Tasa pula. Apakah sepakannya membawa Thailand juga ke final? Kena tiang lagi. Offside dua pemain Thailand.
tenangnya pemain ini dengan teknik sepakan baik.
Cantik.
Lejongan bola itu tepat ke penjuru
Boy.
sebelah kanan namun ke arah tiang.
Keeper dah antara pemain yang akan melakukan tendangan penalti nanti. Siapa di tengah untuk Thailand? Enzo David. 5 pemain yang bertahan untuk pasukan Thailand. Tamat permainan sepenuh masa. Finalis untuk menentang Indonesia akan ditentukan menerusi iaitu Techin tadi. Satu cross yang menarik. Tetap ketika ini oleh Yu Muslim.
Tanduk keluar.
Tekanan dan di sinilah sentuhan pertama yang kemas daripada Karawic yang dapat melepaskan rembatan agak
Oh, bahaya sekali lagi. Tapi tackle yang kemas. Namun begitu, final. Dan sekarang ini untuk melihat Korawich Tasa pula. Apakah sepakannya membawa Thailand juga ke final? Kena tiang lagi. Offside dua pemain Thailand.
tenangnya pemain ini.
Cantik.
Lencongan bola itu tepat ke penjuru
Oi.
sebelah kanan, namun ke arah tiang.
Keeper finalis untuk menentang Indonesia akan ditentukan menerusi akan berdepan dengan pemain Thailand terlebih dahulu. Apakah saringkan Pramsupa yang berjaya? Kapten untuk mudah menolak ke sebelah kiri.
Dukung tuan rumah sudah tentu ia memberi sedikit.
Berdepan dengan Korapat, penjaga gol Thailand, dan dia berjaya untuk memperdayakan Korapat. Menyamakan.
Ya, walaupun diberi tekanan di situ, namun masih lagi mampu untuk melepaskan sepakan yang baik.
Ya. Ritibek berjaya juga. Ritidek pilih untuk ke sebelah
Kiri.
kiri tu. Visaka berusia 18 tahun. Oh, dia memilih untuk atas.
Terlalu casual Sin kadang-kadang dia cuba untuk chip saja di bahagian tengah, tetapi
Pemain berusia 21 tahun dari Army United. Sekali lagi, tiga tendang
mengambil sepakan
penalti.
penalti ini.
Nampak macam mereka. Oh, dia memilih dengan hantaran atas
Teknik sepakan yang baik daripada
pasukan Thailand. Sadar sasaran atau sudut yang sama, betul. Sebelah kiri lagi. Empat tangan semuanya ke sebelah kiri dan penjaga gol kerap ke sebelah kanan. So David berdepan dengan Korapat. Tenang. Ya, tapi kita lihat tendangan ini. Baik. Inso David.
ya, begitu tenang Insa David.
Dua langkah membawa Thailand ke final. Ataupun akan bermain di tempat ketiga keempat. Dia merembat. Merembat padu. Dan Thailand menewaskan Kemboja dengan 5-3 menerusi sepakan penalti. Selepas